นี่ทุกคนแอบมาดูรถญี่ปุ่นกันบ้างครับทุกคนครับ นี่มี Lexus นะ Mercedes ครับทุกคนครับ ว้าว Mercedes ครับ อันนี้คือโตโยต้าอะไรก็ไม่รู้อะนะ นี่นี่นี่ชอบ ชอบคันนี้ ชอบคันนี้ ชอบคันนี้จี๊ปครับ โอ้โห เจ๋งว่ะนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่นครับ อยู่โตเกียวนะครับผมนะ นี่คือรถต่างๆที่ ที่เขาเรียกอะไรอะที่ในญี่ปุ่นเนาะว่าเขาใช้เขาทำอะไรกันบ้าง มีอะไรกันบ้างนะครับนะโอ้ลมเย็นเนาะเย็นจนหนาวนะแล้วที่นี่เขาใช้แบบเป็นรุ่นนี้เยอะจะบอกว่า Honda มันก็มันก็มันก็ไม่ใช่นะ แต่ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะ <laughs> นะอ่าไปได้รับบรรยากาศญี่ปุ่นญี่ปุ่นกันนะครับ ข้ามข้ามครับ